ก็คล้ายๆเดิมนะพอเราเห็นสมการลักษณะนี้ครับดีกรี2ดีกรี1ดีกรี0แล้วเท่ากับ0เนี่ยให้น้องนึกไว้เลยนะ แยกตัวประกอบแน่นอนครับถ้าฝั่งหนึ่งเป็น0น่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นดีกรี2ดีกรี1ดีกรี0น่ะคือถ้าฝั่งหนึ่งเป็นอันเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างเงี้ย นึกเลยแยกตัวประกอบแน่นอนแต่ใช้วิธีไหนอีกเรื่องหนึ่งนะถูกไหมอาจจะใช้วิธีที่1อาจจะใช้วิธีที่2หรืออาจจะใช้วิธีที่3อย่างเงี้ยนะครับในที่เนี้ย พี่สังเกตว่าข้างหน้า x กำลัง2มันเป็นลบพี่ทำให้มันเป็นบวกก่อนนะครับพี่จะย้ายฝั่งนะย้ายฝั่งหมดเลย มันก็จะได้แบบนี้ เป็นบวกเรียบร้อยละหน้า x กำลัง2หลังจากนั้นเนี่ยเราลองมาแยกนะครับ ในที่นี้หน้า x กำลัง2เป็นเลข2มันต้องใช้วิธีที่2ในการแยกถูกต้องไหมวิธีที่2ว่าไงนะแยกหน้าแยกหลังบวกก็ได้พจน์กลางใช่ไหมครับแยกหน้าแยกหลังบวกได้พจน์กลาง แต่ถ้าน้องลองแยกดูนะลองใช้วิธีที่2แยกดู น้องจะเจอว่า มันแยกไม่ได้ คือมันไม่มีตัวที่มันได้พจน์กลางอะเอางี้ดีกว่านะครับเวลาเราแยกตัวประกอบเนี่ยไม่ว่าเราจะแยกวิธีที่1หรือแยกวิธีที่2ถ้าน้องลองแยกแล้วอะน้องรู้สึกว่าทำไมมันแยกไม่ได้วะอะไรเงี้ยทำไมมันไม่ได้พจน์กลางวะอะไรเงี้ย แสดงว่ามันต้องใช้วิธีที่3นะในการแยกนะครับซึ่งวิธีที่3เนี่ยเขาจะเรียกว่า ใช้สูตรนะครับสูตรคืออะไรทุกคนต้องคุ้นพี่มั่นใจนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับเนี่ยลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วน 2a ครับโดยที่สิ่งที่เขาจะเอามาใส่ในสูตรเนี่ยเขาจะเอา a b c เห็นไหม หมายถึงเอาอะไร a b c เขาเรียกสัมประสิทธิ์ถูกต้องไหมครับหมายถึงเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรเนี่ยมาใส่ นะฮะพี่แรงเงาแบบนี้หมายความว่าไงครับ พี่แรงเงาแบบนี้หมายความว่า เอาเครื่องหมายมาด้วยนะสมมติถ้ามันมีเครื่องหมายบวกก็เอามาด้วยถ้ามันมีเครื่องหมายลบก็เอามาด้วย นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นในนี้ น้องลองไปแยกดูมันแยกไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่จะใช้วิธีที่3พี่เขียนสูตรก่อนนะ ลบ b บวกลบ root จริงๆเขียนให้ครบ มันต้องเป็น x เท่ากับ วิธีที่3เนี่ยพอเราใส่สูตรปุ๊บเราได้ค่า x เลย ลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วน 2a นะฮะ a คือ 2 b 8 c ลบ8นะมาเริ่มแทนลบ b บวกลบ root b กำลัง2ก็คือ8กำลัง2เนาะลบด้วย 4a แล้วก็ c นะครับทั้งหมดส่วน 2a โอเครวมแล้วนะลบ8บวกลบ root 64เนาะน้องสังเกตดูนะครับลบตัวนี้กับลบตัวนี้นะคูณกันอยู่ลบกับลบได้บวกนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น6บวก64แบบนี้แล้วก็ข้างล่างส่วน4นะครับมันก็จะได้เป็นลบ8บวกลบ root 128 ส่วน 4 ตอบแบบนี้ถามว่าถูกไหมก็ถูก แต่น้องเชื่อเถอะว่าใน choice ไม่มีเลขนี้แน่นอน คือใน choice อะเราจะไม่เจอเลขนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันยังไม่เป็นอย่างต่ำนะครับอ่ะพี่ยกตัวอย่างนะ สมมุติ 15 ส่วน 5 น้องคิดว่าน้องจะได้เจอ choice นี้ น้องคิดว่าน้องจะได้เจอเลขนี้ใน choice ไหม น้องไม่มีทางเจอเลขนี้นะ ถูกไหม เพราะเลขที่น้องจะเจอคือเลขอะไร เลข 3 ถูกต้องไหมครับ มันไม่มีใครเขียน 15 ส่วน 5นึกภาพออกใช่ไหม เขาก็จะคือเลขที่น้องเจอคือเลข 3 คล้ายๆกัน ตัวนี้มันยังไม่เป็นอย่างต่ำ ต้องทำให้มันเป็นอย่างต่ำก่อน นะครับ ทีเนี้ยข้างในเนี้ยมันคือ root 128 นะครับ พี่จะต้องมาหา 128 อ่ะ ใช้วิธีคล้ายๆเดิมนะ 128 ก็เกิดจาก 64 คูณ 2 ถูกไหม 64 คูณ 2 แล้ว 64 เกิดจาก 8 คูณ 8 เพราะฉะนั้น root นะครับ 128 จะมีค่าเท่ากับ 8 คูณ 8 คูณ 2 สังเกตนะ root ที่2เนี่ยซ้ำ2ตัวดึงออก 1 ตัวนะครับ ก็เป็น 8 ซ้ำกันใช่ไหมดึงออกมาตัวหนึ่ง2ไม่มีซ้ำก็อยู่ใน root แสดงว่า root 128 มีค่าเท่ากับ8 root 2 วิธีการเช็คว่าเราทำถูกไหม มันจะเอาตัวหน้า root ไปยกกำลัง2ครับ 8กำลัง2ได้ 64 และเอาค่าที่ได้กลับเข้าไปคูณใน root ครับ 64 คูณ 2 จะได้ 128เนี่ยสังเกตว่าเราทำได้ถูกต้อง ก็เขียนใหม่นะครับลบ8บวกลบ8 root 2ส่วนด้วย4นี่สังเกตเนี่ยมันมีตัวร่วมแล้วนะครับ ข้างบนมีเลข 4 ตัวร่วมนะ พี่ดึง 4 ออกนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะเหลือลบ2 8 ตัวนี้ก็จะเหลือ2นะ บวกลบ2 root 2นะ ข้างล่างส่วน 4 ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าพี่ดึง 4 นะครับ สังเกตนะ 4 เป็นตัวร่วมของอันนี้เนี่ยตรงที่พี่ mark ไว้เนี่ยเป็นตัวร่วม พี่ดึง 4 ออกข้างในก็จะเหลือในวงเล็บนะฮะ อ่ะ4ตัดกับ 4 ข้างล่างนะครับ ข้อนี้นะครับจะตอบอันนี้ครับ มี 2คำตอบลบ2บวก2 root 2 1คำตอบลบ2ลบ2 root 2อีก 1คำตอบนะครับ อันนี้ก็ต้องย้ายเหมือนกันใช่ป่ะ เพราะมันเป็นลบนะครับ ข้างหน้า x กำลัง2ต้องย้ายนะครับ อ่ะ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นลบ b นะครับ บวกลบ root b กำลัง2นะครับ ลบด้วย 4ac นะครับ ทั้งหมดส่วน 2a อันนี้เร็วๆนะ ลบกับลบเป็นบวกนะครับ ข้างในก็จะเป็น 4 4 16 นะครับ ตรงนี้มันจะมีลบกับลบครับ ลบกับลบเป็นบวกนะครับ 8 4 32 นะครับได้แบบนี้ ส่วนด้วย2เอามารวมกันนี่เลข 4 นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ8 48เนาะส่วนด้วย2 48เราก็มาแยกนะครับ2คูณด้วยอะไรวะ24ป่ะ2คูณด้วย24 8คูณด้วย3อันนี้ก็เป็น2คูณ2คูณ2เพราะฉะนั้นรูท48เนี่ยจะเกิดจาก2คูณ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 3นี่นะก็คือ2ทั้งหมด4ตัวแล้วก็3ตัวหนึ่งซ้ำ2ตัวดึงออก1ตัวซ้ำ2ตัวดึงออก1ตัว มันก็จะกลายเป็น2คูณ2ใช่ไหมได้4แล้วไอ้เลข3ตัวนี้ไม่มีตัวซ้ำก็คือจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นรูท48จะได้4รูท3นะ พี่ก็เขียนตรงนี้นะครับ4บวกลบ4รูท3ส่วน2ดึงตัวร่วมนะตัวนี้4 2ตัวนี้มี common ก็คือมีตัวร่วมนะดึง2ออกข้างในเหลือ2บวกลบ2รูท3ทั้งหมดส่วน2นะครับตัดกัน ข้อนี้จะตอบ2บวกลบ2รูท3กับ2ลบ2รูท3ครับมี2คำตอบ